กรุ๊ปเลือดทองคำกลุ่มเลือดหายากที่สุดในโลก เพียง ห้าสิบ คนเท่านั้นที่มีกรุ๊ปเลือดทองคำหรือ อาร์ เอช นัลทั่วโลกกลุ่มเลือดนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่ามากมายในวงการแพทย์แต่เพียงแค่คิดถึงว่าเพียงหนึ่งคนในหกล้านคนเท่านั้นที่มีกรุ๊ปเลือดนี้ก็สามารถเห็นถึงความหายากและความสำคัญของมันได้แล้ว การถ่ายเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการช่วยชีวิตผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับประโยชน์เท่าเทียมกันเพราะผู้ที่มีกรุ๊ปเลือดหายากมักจะเจอปัญหาในการหาผู้บริจาคที่เข้ากันได้กรุ๊ปเลือด อาร์ เอช นั้นถือเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากที่สุดพบเพียงประมาณ ห้าสิบ คนในโลกที่มีกรุ๊ปนี้ทำให้การได้รับเลือดในกรณีฉุกเฉินเป็นเรื่องยากมาก เมื่อแพทย์พบผู้ที่มีกรุ๊ปเลือดนี้จะแนะนำให้พวกเขาเก็บเลือดของตนเองในรูปแบบแช่แข็งเพื่อใช้ในอนาคตกรุ๊ปเลือดนี้มีคุณค่ามากเพราะสามารถให้เลือดได้กับผู้คนที่มีกรุ๊ป อาร์ เอช ทุกชนิดและสามารถให้ได้กับผู้ที่มีกรุ๊ป เอ บี โอ ใดๆในกรณีฉุกเฉินที่ไม่ทราบกรุ๊ปเลือดของผู้ป่วย แต่ว่าการเก็บเลือดของผู้มีกรุ๊ปเลือดหายากนี้ไว้ใช้ในอนาคตก็ยังเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้การเพาะเลี้ยงเลือดในห้องแลบเพื่อให้เพียงพอสำหรับใช้จริงเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่น่าตื่นเต้น ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต่างกำลังพยายามพัฒนาวิธีการเพาะเลี้ยงเลือดหายากในห้องแลบเพื่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยบริสตอลอธิบายว่าแอนติเจน อาร์ เอช มีความสำคัญมากในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันจึงทำให้กรุ๊ปเลือด อาร์ เอช นั้นมีความเป็นผู้บริจาคสากลเหมือนกันแม้ว่ายังต้องพิจารณาเรื่องกรุ๊ปเลือดอื่นๆอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต่างกำลังพยายามพัฒนาวิธีการเพาะเลี้ยงเลือดหายากในห้องแลบเช่นการใช้เทคโนโลยี คาสเก้า เพื่อแก้ไขเซลล์ต้นกำเนิดเพื่อสร้างกรุ๊ปเลือดหายากรวมถึง อาร์ เอช หรือการใช้เซลล์ต้นกำเนิดที่ถูกโปรแกรมไว้ให้กลายเป็นเซลล์เลือดแต่ยังไม่ระบุชนิดที่ชัดเจน การผลิตเลือดในห้องแลบในปริมาณที่ใช้ได้จริงยังเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้เพราะต้องทำให้เซลล์ต้นกำเนิดเจริญเป็นเม็ดเลือดแดงที่สมบูรณ์ซึ่งกระบวนการนี้ในร่างกายเกิดขึ้นในไขกระดูกซึ่งมีสัญญาณซับซ้อนในการควบคุมการพัฒนาซึ่งยากที่จะจำลองในห้องแลบ นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามพัฒนาวิธีการเพื่อให้เกิดการเพาะเลี้ยงเลือดในห้องแลบเพื่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และทดลองทางคลินิกเพื่อทดสอบความปลอดภัยของการให้ผู้เข้าร่วมรับเม็ดเลือดแดงที่เพาะในห้องแลบจากเซลล์ต้นกำเนิดของผู้บริจาคซึ่งเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่น่าตื่นเต้น แต่ว่าการเพาะเลี้ยงเลือดในห้องแลบก็ยังมีข้อจำกัดและข้อขัดข้องบางประการทำให้การผลิตเลือดในปริมาณที่ใช้ได้จริงยังเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต่างกำลังพยายามค้นหาวิธีการใหม่ๆเพื่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อเท็จจริงนี้ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเพาะเลี้ยงเลือดในห้องแลบเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยและผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่และการพัฒนาวิธีการใหม่ๆเพื่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่ามากมายในวงการแพทย์ คุณคิดว่าการเพาะเลี้ยงเลือดในห้องแลบเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยเป็นสิ่งที่น่าสนใจหรือไม่คุณคิดว่าวิธีการใดที่จะช่วยให้เกิดผลผลิตเลือดในปริมาณที่ใช้ได้จริงมากขึ้นคุณมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาวิธีการใหม่ๆเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยไหมมาร่วมพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นด้วยนะครับค่ะ